ค่ะสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นโจทย์ข้อสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูโจทย์พร้อมๆกันเนาะ เขาบอกว่าจากรูปภาพนะคะ เป็นรูปจรวดซึ่งประกอบด้วย3ส่วนก็คือส่วนแรกส่วนหัวนะคะ จะเป็นรูปกรวยเล็กๆ ตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนที่2จะเป็นรูปทรงกระบอก แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะ เป็นรูปกรวยตัดตรงนี้เป็นรูปกรวยตัด เขาบอกว่าถ้าเรานำส่วนที่1และส่วนที่3ก็คือนำกรวยเล็กๆ ตรงนี้กับกรวยตัดเนี่ยมาประกอบกัน โดยเอากรวยเล็กๆ มาต่อยอดกรวยตัดนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปกรวย รูปกรวยรูป B นี้ขึ้นมา จากนั้นโจทย์กำหนดว่า ปริมาตรของกรวยเล็กๆ ก็คือกรวยรูปที่1ตรงนี้มันเท่ากับ15พายลูกบาศก์เซนติเมตร คราวนี้เราก็มาดูว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการให้เราหาอะไรบ้าง ข้อแรกเลยก็คือเขาให้เราหาปริมาตรของกรวย B โดยให้เราหาโดยให้ติดอยู่ในรูปพายนะคะ เพราะฉะนั้นตอนหนูหาคำตอบหนูก็ไม่ต้องใส่ค่าพายลงไปเนาะ แล้วก็ ข้อที่2เดี๋ยวก่อน ข้อ A เนี่ยโจทย์กำหนดมาอีกว่า จากรูปเนี่ยเราจะเห็นว่ากรวยใหญ่ก็คือกรวย B ตรงนี้ กับกรวยรูปเล็กตรงนี้มันเป็นกรวยที่คล้ายกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้สมบัติของเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายเนี่ยมาช่วยในการคิดข้อนี้ด้วยอ่ะเสร็จแล้วข้อ B ข้อ B เขาบอกว่าให้เราหารัศมีของส่วนที่2ซึ่งเป็นรูปทรงกระบอก เพราะฉะนั้นรัศมีของรูปทรงกระบอกนี้กับรัศมีของกรวยเล็กเนี่ยก็จะเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราหารัศมีของกรวยเล็กได้ เราก็จะหารัศมีของทรงกระบอกอันนี้ได้ เสร็จแล้วพอเราได้รัศมีเราได้ความสูง เรารู้ความสูงแล้ว เราก็จะมาหาปริมาตร ของทรงกระบอกรูปนี้ได้เหมือนกันเนาะ ข้อสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าให้เราหาพื้นที่ผิวของกรวยรูป B ตรงนี้ รูป B ใหญ่นี้นะคะ ซึ่งการที่เราจะหาพื้นที่ผิวได้แสดงว่าเราต้องรู้รัศมีใหญ่ รู้สูงตรง แล้วก็รู้สูงเอียงก็คือครูสมมติให้เป็นตัว L เนาะคราวนี้เรามาลองเริ่มหากัน เริ่มจากเราโจทย์เนี่ยเขากำหนดมาว่าปริมาตรของรูปกรวยเล็กตรงนี้เท่ากับ15พายลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะเราก็เขียนเลย รูปที่เราจะหาคือรูปกรวยเล็กตรงนี้นะคะ นี่เนาะเป็นกรวยไอ้รูปที่1ซึ่งเรารู้แล้วว่าความสูงตรงนี้ ความสูงเนี่ยเท่ากับตรงนี้เนาะก็คือ5เซนติเมตร เสร็จแล้วรัศมี ตรงนี้รัศมีเล็กๆก็คือ r ซึ่งเราต้องการหา นั้นเราก็เข้าสูตรเลยปริมาตร ของกรวย รูปเล็กตรงนี้ก็คือกรวย1นะ ปริมาตรสูตรปริมาตรกรวยว่ายังไงเอ่ย ปริมาตรกรวยก็คือ1/3คูณพายแล้วก็คูณ r กำลัง2แล้วก็คูณ h คือความสูง คราวนี้ปริมาตรของกรวยรูปที่1โจทย์กำหนดมาแล้วว่าเป็น15พายเราก็แทนค่า15พายฝั่งนี้ก็เป็น1ส่วน3คูณ พายเราติดไว้นะลูกไม่ต้องแทนเดี๋ยวมันเยอะ แล้วก็รัศมีคือสิ่งที่เราต้องการหาเพราะฉะนั้นหนูก็ติดไว้เป็น r กำลังสอง h คือความสูงของกรวยเล็กซึ่งความสูงเมื่อกี้เราบอกว่ามันเท่ากับ5เราก็แทนด้วย5ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็แก้สมการหา r กำลังสองเนาะลูกเราก็จะได้ว่า r กำลังสองเท่ากับ เดิมเรามี15พายอยู่ นี่นะ เสร็จแล้วหนูก็เอา3ขึ้นมาคูณคูณด้วย3หารด้วยตัวนี้ พายคูณอยู่กับ r กำลังสองเพราะฉะนั้นเราก็เอาพายมาหารแล้วก็เอา5มาหารด้วยเหมือนกัน อ๋อฮะเห็นปะ เสร็จแล้วเราก็หาร5 1 5 5 3 15พายหารพายหมดไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า r กำลังสอง จะเท่ากับ3คูณ3ก็คือ9ฮะ เราได้ r กำลังสองแต่ว่าเราต้องการหา r แสดงว่า r เดียวก็คือถอดรูทเนาะก็เป็นบวกลบ3แต่ r เท่ากับ รัศมี ซึ่งรัศมีเนี่ยมีค่าเป็นบวกเท่านั้นเนาะเพราะว่าเป็นความยาวเพราะฉะนั้น r ของเรามีค่าเดียวก็คือเท่ากับบวก3หน่วยเป็นเซนติเมตร กูใช้ตัวนี้เนาะจับโจทย์ เสร็จแล้วพอเราได้รัศมี เมื่อกี้เราบอกว่าเราต้องการหา r เล็กได้ r เล็กแล้วเสร็จแล้วเราต้องการหา L กับ R ใหญ่เนาะโดยเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า กรวยเล็กกับกรวยใหญ่ มันคล้ายกันเพราะฉะนั้นถ้าครูลากสามเหลี่ยมตรงนี้ปุ๊บ นี่นะ แล้วก็จากกรวยเล็กครูก็ลากสามเหลี่ยมตรงนี้เราจะได้ว่าสามเหลี่ยมสองรูปเนี้ย คล้ายกัน เนาะคราวนี้ครูจะเอามาเขียนนะลูก จากรูปเมื่อกี้ครูก็เอามาเขียน เป็นรูปนี้นะ ปึ๊บ นี่เนาะแทนมาเลยคราวนี้ครูขอกำหนดชื่อ ให้มันชื่อนี้เป็นชื่อ A B C D แล้วก็ E คราวนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วว่ารัศมีคือ3ซึ่งรัศมีก็คือเส้นนี้เนาะเส้นนี้คือเส้น3 cm เรารู้ตรงไหนอีก รู้ตรงนี้ส่วนสูงคือ5แล้วก็รู้ว่า ส่วนสูงตรงนี้คือ15เนาะตามที่โจทย์กำหนด ผมก็เอามาเขียนในรูป เรารู้ตรงนี้คือ5แล้วก็รู้ว่าตรงนี้คือ15เพราะฉะนั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสจำกันได้ไหม จากพีทาโกรัสเนาะเราก็จะได้ว่าด้านนี้นะด้าน AE AE เนี่ยมันก็จะเท่ากับ square root 5 ยกกำลัง2ก็คือ 25นะลูกแล้วก็บวกด้านนี้ อันนี้เป็นมุมฉากบวกด้านนี้ยกกำลัง2ก็คือ3กำลัง2ได้9บวกกันก็ได้ square root 34โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า AE ของเราคือ34คราวนี้สิ่งที่เราต้องการหาก็คือด้าน CD กับ AD เนาะ จากสมบัติของรูปสามเหลี่ยมคล้าย จากสมบัติ รูปสามเหลี่ยมคล้าย จำได้ไหมว่าอะไรเอ่ย สามเหลี่ยมคล้ายบอกว่า ถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยมสองรูปก็คือจากรูปนี้ก็จะเป็นรูปเล็กกับรูปใหญ่เนาะมันคล้ายกันเราจะได้ว่าอัตราส่วนของด้าน ที่สมในกันต้องมีขนาดเท่ากันฉะนั้นจากรูปเราก็จะได้ว่า AB ต่อ AC AB ต่อ AC เนี่ยมันจะต้องเท่ากับ BE ต่อ CD BE ต่อ CD แล้วก็ต้องเท่ากับ AE ต่อทั้งหมดก็คือ AD เนาะ เสร็จแล้วเราก็แทนค่า รู้ตรงไหนบ้างแล้วAB รู้แล้วเท่ากับ5หนูก็แทน5ส่วน AC คือ AB คือ5 BC คือ15เพราะฉะนั้น AC ทั้งหมด ก็ต้องเป็นเอา5บวก15เนาะก็เป็น20ปึ๊บ BE รู้ปะ BE คือรัศมีเล็กคือ3เมื่อกี้เราหามาแล้วแทนเลย CD ไม่รู้หนูก็ติดเอาไว้ CD AE เมื่อกี้เราหาแล้วว่าคือ square root 34แล้วก็ส่วน AD คือทั้งหมดที่เราต้องการหา ก็ติดเอาไว้ คราวนี้เราก็จับมาทีละคู่เอามาคิด เริ่มจากหา CD ก่อน เราก็จับคู่นี้มานี่ปุ๊บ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  เราก็จะได้เป็น5ส่วน20เท่ากับ3ส่วน CD เพราะฉะนั้น CD เท่ากับ20คูณ3หาร5ก็คือ4คูณ3 12เซนติเมตรซึ่ง CD ของเราก็คือรัศมีอันใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า R ของเราตัวใหญ่ที่เราต้องการ ตัวนี้คือ R เนาะ R ของเราก็คือ12เซนติเมตร ได้1ตัว คราวนี้เหลืออะไรอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการหา AD ซึ่ง AD ตรงนี้ AD มันก็คือ L ปะ L เนาะ เราก็เริ่มเลยหนูก็จับคู่นี้ กับอันนี้นะ จับมาปุ๊บ หนูก็จะได้ว่า5ส่วน20เท่ากับ square root 34ส่วน AD เพราะฉะนั้น AD ของเราก็คือ 20 คูณ square root 34 แล้วก็หาร 5 5 1 5 5 4 20 เนาะก็ได้เป็น4 square root 34 เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกแล้วว่า AD ก็คือ L เพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่า L ของเราเท่ากับ4 square root 34 cm เซนติเมตร อ่ะ คราวนี้หาได้ครบแล้วเนาะ ได้ R แล้วได้ L แล้ว แล้วก็ได้ R ใหญ่แล้ว เราก็มาเริ่มทำเลย ข้อแรกลูก ข้อแรกโจทย์บอกว่า ให้หาปริมาตรของกรวย B ก็เริ่มหาเลยเนาะ ข้อ A ปริมาตร ของกรวย B ซึ่งสูตรปริมาตรเราก็รู้อยู่แล้ว สูตรปริมาตรก็คือ1ส่วน3คูณพาย คูณ r กำลังสองแล้วก็คูณ h แล้วก็แทนค่า1ส่วน3โจทย์บอกว่าไหนโจทย์นี่โจทย์บอกว่าให้ติดอยู่ในรูป ติดอยู่ในเทอมของพายเพราะหนูก็ติดพายเอาไว้ รัศมีของกรวย B ก็คือ r ใหญ่ ซึ่งเมื่อกี้นี้ r ใหญ่เราหามาแล้วได้เท่าไหร่ นี่ r ใหญ่ของเราคือ12แม่หนูก็แทนไปเลย แทนเลยแทน r แทนอันนี้เป็น r ใหญ่เนาะลูกก็แทนด้วย12ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็คูณความสูง h h ก็คือความสูงตรงนี้นะลูกรูปใหญ่h ใหญ่ก็คือ20แล้วก็แทนค่าลงไป เสร็จแล้วก็คิด มันก็จะเป็น1ส่วน3คูณพายคูณ144 12 12เท่ากับ144เนาะแล้วก็คูณ20ปึ๊บ คิดเลย3 1 3 3 4 12 3 8 24 48คูณ20ได้ เท่าไหร่ อ่ะ960พายต้องแทนค่าพายไหม ไม่ต้องเพราะว่าโจทย์ให้ติดอยู่ในรูปพายเนาะปริมาตรหน่วยเป็นอะไรหรอ ลูกบาศก์เซนติเมตรมันก็คือ cm ยกกำลัง3โอเคเพราะฉะนั้นข้อแรกปริมาตรของกรวย B เราก็ได้แล้ว จบ ข้อ A ต่อไปข้อ B ดูโจทย์ ข้อ B เขามี2ข้อย่อยก็คือข้อแรกให้หารัศมีของทรงกระบอกนี้ ซึ่งมันก็เท่ากับรัศมีของกรวยเล็ก ซึ่งเราก็หามาได้แล้วว่า r เท่ากับ3เพราะฉะนั้นข้อนี้หนูก็ตอบได้เลย ข้อ B นะ ข้อ B ข้อ I ข้อ1ย่อย เราก็ตอบเลยว่า r เท่ากับ3เนาะเพราะว่ามันเท่า รัศมีของกรวยเล็กกับรัศมีทรงกระบอกเท่ากันคราวนี้ดูข้อ2หาปริมาตรของทรงกระบอกนี้ ติดอยู่ในเทอมพายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแทนค่าพายหนูก็เริ่ม ข้อ2ปริมาตรของทรงกระบอก เท่ากับ สูตรคือ พายคูณ r กำลังสองแล้วก็คูณ h ปึ๊บ แทนเลยลูกพายติดไว้เพราะเขาบอกว่าไม่ต้องหา r เล็กรัศมี r คือ3นี่ไงเมื่อกี้เรารู้แล้วแล้วก็แทนค่า3กำลังสองคูณ h เล็กความสูง ของทรงกระบอกเล็กก็คือตัวนี้ลูกสูง5นะ ก็แทนด้วย5ปึ๊บคิดออกมา ผิดตรงไหน ความสูงเขาบอกว่าความสูงของทรงกระบอกความสูงของทรงกระบอกก็ต้องเป็นค่านี้ ใช่ปะเพราะฉะนั้นความสูงเราก็เลยต้องแทนด้วย30เอาใหม่เปลี่ยนเป็นแทนด้วย30มันก็จะเป็นพายคูณ339แล้วก็คูณ30ตอบ9 3 27 270พายปริมาตรหน่วยเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือ cm กำลัง 3 a เสร็จข้อ b โอเคปะ เสร็จแล้ว ข้อย่อยอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายก็คือข้อ C เนาะข้อ C บอกว่าให้เราหา พื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวย B รูปนี้ นี้เราก็ต้องมาทวนก่อน พื้นที่ผิวของกรวย B สูตรคือ ข้อ C นะลูกข้อ C พื้นที่ผิว ทั้งหมด ของกรวย B ก็เท่ากับ ส่วนพื้นที่ผิวคือพาย r กำลังสอง แต่ว่าจากรูปของเรามันต้องใช้เป็น r ใหญ่เนาะ แล้วก็บวกพาย r l เห็นปะหนูก็แทนค่าเลย เหมือนเดิมนะลูกติดไว้ในค่าพายเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิด ดึงตัวร่วมได้ปะได้แล้วก็ดึงมาเป็นพาย r ตัวนี้เหลือ r บวกกับ r ดึงไปแล้วก็เหลือ r บวก l เสร็จแล้วแทนค่า r พาย r ของเราคือเท่าไหร่ นี่ที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้ r คือ 12 แล้วก็ l คือ4 root 34หนูก็แทนค่าเลย r คือ 12 คูณกับ r คือ 12 บวก l คือ 4 square root 34ปึ๊บ แล้วก็คิด พาย 12 ติดเอาไว้ อันนี้รวมได้ปะ อันนี้รวม ตัวหนึ่งมี square root ตัวหนึ่งไม่มีรวมได้ปะ รวมไม่ได้เนาะ รวมไม่ได้หนูก็เขียนไปเลยก็เป็น 12 บวก4 root 34 อันนี้ 12 พายวงเล็บจะได้น้อยๆ ก็ตรงนี้เป็น 12 บวก4 root 34โอเคปะเสร็จแล้ว พื้นที่ผิวหน่วยเป็นอะไร พื้นที่ผิวก็หน่วยเป็นตารางเซนเนาะเรามาสรุปอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น พื้นที่ผิว ทั้งหมด ของกรวย B ก็เลยเท่ากับ 12 พาย แล้วก็ตัวนี้มันคิดไม่ได้หนูก็ติดไว้เลย4 รูท34 ตารางเซนติเมตรก็คือเซนติเมตรยกกำลัง2เสร็จแล้ว โอเคนะ